Counting nine fights in a row. From Geneva, ladies and gentlemen, please welcome Rohan Sit-Thailand from Geneva, Switzerland. In the blue corner, Dao Yo Boy Boy from Thailand.
มวยคู่นี้คู่ที่เก้านะครับ เป็นมวยไทยนานาชาตินะครับ International Fight ไปชกมุมแดงนะครับโรแอนสิทธิ์ไทยแลนด์ อายุ สามสิบ ปีนะครับ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์ไทยแลนด์
Are you okay?
อยู่ที่อำเภอเมือง เชียงใหม่
Are you okay?
อาจารย์ไทยแลนด์ติดสินชัยนะครับ ดูแลการฟิตซ้อมนะครับ ผู้ชกมุมน้ำเงินนะครับนักชกจากประเทศไทย เจ้าโยปอปุ๋ยบุญพืช นักชกจากสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ ซ้อมอยู่กับทีมงานปอปุ๋ยบุญพืชนะครับโดยมีครูสุพจน์ทันทา ดูแลการฟิตซ้อมนะครับ กรรมการตัดสินคู่นี้นะครับได้รับเกียรติจากกรรมการกฤษณลักษณ์จันทกุลนะครับ
Ladies and gentlemen, too strong, I think, too strong up here in the ring. Too strong. A fighter from Thailand can't reach him. Both of them have nine fights, but the better fighter in the red corner.
แทนแทน เอามงคลใส่ให้เอลิสเลย แทน แทน แทน
Winner by T K O from Geneva, right, in Thailand.
Yeah. ไปดูไปดู ไปดู ทีมทีม ทีมทีม ทีมเอามงคลลงไปใส่ให้เอลิสเลยมงคลมงคล ใส่มงคลใส่มงคลก่อน เอามงคลใส่ก่อน ใส่มงคลใส่ใส่มงคลใส่
Ladies and gentlemen, now next fight up in the ring, we have a fighter from England. Ellis in Thailand. English fighter comes English zero five. From Thailand in the blue corner, Chao Wing, Hong Kong from her. Slightly now smaller fighter in the blue corner.
มวยคู่นี้เป็นคู่ที่สิบนะครับ เป็น International Fight นะครับ นักชกมุมแดง Red Corner เอลิส Sit-Thailand นักชกจากประเทศอังกฤษนะครับ ซ้อมอยู่กับทีมงานของอาจารย์ไทยแลนด์เป็นสินชัย ในขณะที่ผู้ชกมุมน้ำเงินนะครับเป็นนักชกจากประเทศไทยนะครับ เจ้าวินปอปุ๋ยบุญพืช จากสันป่าตองเชียงใหม่ ซ้อมอยู่กับทีมงานปอปุ๋ยบุญพืชนะครับ โดยครูสุพจน์กันทา มวยคู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนัก หกสิบสาม กิโลกรัมนะครับ กรรมการตัดสินคู่นี้นะครับ กรรมการกฤษณลักษณ์จันทกุล
Ellis in Thailand, an English fighter in the red corner against a fighter from here, Chiang Mai. ตั้งแต่ไปเชียงใหม่เจ้าวินพ่อปุยบุญพืช Fight number ten for tonight. Round one เริ่มยกที่หนึ่งครับ
สนามมวยกะแลไนท์บราไนท์บาซ่าค่ะ เชียงใหม่
จบจากคู่นี้นะครับคู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยนะครับแซกแดงมวยไทยพบยอดชายสออนุชานะครับ เตรียมความพร้อมนะครับ
Ladies and gentlemen, another short fight up in the ring winner of the first round. Too strong. Too big also.
From England, Ellis Sit-Thailand Muay Fight by knockout of the first round in exciting four.
ชนะแล้วจบเร็ว ลาไลฟ์ก่อนนะคะ
Deporte en equipo, con estrategia.